ช่วง Happy Money Time สนับสนุนโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม
ช่วงเงินทำงาน สัปดาห์นี้นะคะ คุณอยากเป็นเจ้าของห้าง department store ไหม คุณอยากเป็นเจ้าของโรงแรมดังๆไหม วันนี้ค่ะ รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณเกศรา มัญชุศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะมาให้คำตอบกับเรา พี่ตุ๊ขาบอกเราเลย ช่วยแนะนำก่อนว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เป็นอย่างไร
ค่ะก็เวลาเราพูดกองทุนรวมใช่ไหมคะเราส่วนใหญ่เราก็บอกว่าเราเอาเงินเนี่ยไปให้ผู้จัดการกองทุนแล้วเขาลงทุนนะคะเขาจะลงทุนอะไรบ้างเช่นลงทุนในหุ้นหรือตราสารหนี้ตอนนี้เป็นแบบใหม่ว่าเงินที่เราเอาไปให้เขาบริหาร
ค่ะ ในหุ้น อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเนี่ยไปลงทุนในอย่างเช่นที่บอกว่าห้างสรรพสินค้าเราเห็นกองทุนเซ็นทรัลพัฒนาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
กองทุนรวมเนี่ยก็คือผู้ถือหน่วยผู้ที่จ่ายเงินไปเนี่ยเป็นเจ้าของห้างนะคะเพราะเขา
อืม
กู้เงินเราไปทำงานนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วเราได้อะไรคะเขาก็บอกว่าเวลาที่เขาเก็บเรียกว่าเก็บค่าเช่าในห้าง
อืม ค่ะ
ก็จะใส่อยู่ในกองทุนรวมเนี้ยแล้วเขาก็เอามาปันผลให้เราทุกปีก็จะมีเงินปันผลนะคะ
อืม อ๋อ อืม
อันนี้ก็จะเรียกว่าเราเป็นเจ้าของห้าง
อยากทราบว่า แต่ละอันเนี่ยเราจะไปเลือกแบบไหนดีล่ะ
ค่ะ
ถึงจะรู้สึกมั่นใจ
ถ้าไม่ลงทุนยาวแล้วไม่แน่ใจเอาเรียกว่าไม่แน่ใจก่อน
อืม ค่ะ
เริ่มซื้อไปแล้วให้เลือกซื้อกองทุนที่เรียกว่าใหญ่ๆไว้ก่อนเพราะกองทุนใหญ่ๆก็คือมีผู้ลงทุนเยอะผู้ลงทุนก็อาจจะเปลี่ยนใจมาซื้อมาขายอันนี้ดูได้
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
จากไหนในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์
อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามันจะมีหมวดกองทุนอสังหาริมทรัพย์แต่ละ
ค่ะ ก็จะไล่ตามอันดับ
ไล่ตามอันดับการซื้อขายเลยนะเอาที่ซื้อขายเยอะไว้ก่อน
อ่า ค่ะ วันนี้หัวข้อของเรา กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เป็นไงคะ ท่านสามารถเป็นเจ้าของห้างได้เลย ท่านสามารถเป็นเจ้าของโรงแรมได้เลย เงินกลับมาในทันทีที่ต้องการด้วย ทุกแผนทุกเป้าหมายในชีวิตคิดด้วยกองทุนรวมค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ตุ๊
สวัสดีค่ะ